แม่จะทำพิซซ่าให้ลูกค่ะทุกคน นี่โดสำเร็จรูปนะคะ ซื้อมาจากมอริสันเนาะ หน้าตามใจชอบค่ะทุกคน นี้แม่ก็จะทำ ไม่ทำเยอะ ไม่ทำหมดนะคะทุกคนก็ ทาดาดา พาดาน นี่ค่ะ ก็จะทำครึ่งหนึ่ง เย้ พะดาน ทาดาดา โอ้ย แม่ก็จะวงรีก็พอค่ะทุกคน โอ้ยอันนี้ขอบหนาไปนะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าจะใส่ ชีสขอบชีส เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตัดมาครึ่งนึง ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณพ่ออยากทานแบบว่าทำเองแม่ยังไม่ได้ แม่ยังไม่มีความอยากทำเลยแป้งด้วย แป้งพิซซ่าเดี๋ยวจะลองทำ ครั้งต่อไปนี่ ที่จริงอะ ใส่ชีส ใส่ชีสที่ขอบก็ได้นะคะทุกคน อืม อ่าก็จะใช้ เป็น ซอสพิซซ่าค่ะทุกคน เราไม่ต้องทำเอง ซื้อแบบ อืม หน่อย หอม ถ้าซอสพวกเนี้ยอยู่ที่นี่คือแบบว่า ซื้อเอาอะไรเงี้ยก็จะง่ายถ้าเกิดเราไม่อยากทำอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราอยากทำแบบโฮมเมดอะไรเงี้ยก็ได้ นี่ จึ๊บ มันก็ไม่ได้กลมสักเท่าไหร่นะคะทุกคน ไม่เน้นค่ะ เน้นรสชาติ <laughs> เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะมาให้ดูนะคะ แม่จะใส่ชีสลงไป นี่นะคะ เป็นเพปเปอโรนีนะคะทุกคน ซีกหนึ่งจะใส่เฉพาะชีส แม่จะทานเพปเปอโรนีค่ะทุกคน อ่า นี่ ดาดาดา ดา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  จุด จุด ของ โอ้ยลูกชายทำอะไรเนาะทีนี้ แม่ขออีกนิดนึง เพปเปอโรนีนะคะ อ๋อม แล้วแม่ก็จะใส่ชีส มอสซาเรลล่าค่ะทุกคน ที่จริงอะอยากใช้อ่อม ทำไมแม่ไม่ใส่ชีสก่อน ไม่เข้าใจเลย เนาะ เอาใหม่ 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 เดี๋ยวเอา
อืม
อืม อืม นี่ค่ะ
นี่ ก็เอา Hi.
บาซิลค่ะทุกคน ก็คือใบกะเพราบ้านเรานั่นเองเนาะ อืม
Mama.
แต่ก่อนนะไม่ ทำ โอ้ทำไม ใบกะเพราที่นี่มันไม่หอมเหมือนบ้านเราอะไรเงี้ย เออ แต่พอเราใส่เยอะๆมันก็หอมค่ะทุกคน ใส่ผัดกะเพราอะไรเงี้ย เออ แม่ แม่นึกได้เราก็แบบ
Wow.
มันก็หอม มันก็อร่อยเหมือนกัน
Wow.
โอ้
Wow. Wow.
โอ้ who is this?
That's cute.
Oh, dinosaur cute. William,
Hot.
is William cute or not?
No.
No. We make pizza. Wow. <laughs> เดี๋ยวให้ดู
Yes.
Yeah. เราจะทำมาลูก
No.
อาจจะแบบแป้ง หรือว่าเราจะห่อขอบ ไม่เป็นไร
Sit that.
Yeah.
Ha.
ห่อขอบให้แบบ
Sit that. Ha.
อื
Sit that.
ม
Ha.
นี่พิซซ่าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอบเสร็จจะมาให้ดูนะคะ นี่โซนนี้เป็นของวิลเลียมนะคะ โซนนี้เป็นของคุณแม่ <laughs> นี่ This?
Hmm?
Mm.
Yeah.
<laughs> It's not cooked yet. This is cheese. Mm, yum yum. <laughs> ลูกจะกินไหมเนี่ย <laughs> ลูกเอีย ทุกคนนี้สุกแล้วค่ะทุกคน แต่ลูกยังไม่หิว แม่เอาถุงมือเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ถุงมือ
Huh.
เร็ว ถุงมืออ่า เตาอบ ซักแล้วมีคู่เดียวตอนนี้ อืม
Uh, uh, no, we don't. Go.
Yeah.
Uh, no, we. No, we.
What William doing?
How?
คือมัน เดี๋ยวจะฝึก ทำโดเองค่ะทุกคน
No, we.
โอ๊ยขาดแล้วขาดแล้ว อันนี้ของวิลเลียมไว้ เดี๋ยวสักพักเขาก็หิว วิลเลียม want to try ไหม โอเค เดี๋ยวแม่จะชิมของแม่ให้ดูนะคะทุกคน <laughs> ต้องมีแบบว่าเสียงผัดแบบนี้เนาะ อืม อืม อร่อย อืม อร่อย
Huh?
Yeah.